แตกหนึ่ง
สวยชิงชิงข้างล่างอ่ะชิง
เออข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง หลังใหญ่เลย เออสวยโดน
กูไม่โมเมแล้วเว้ย damage กูอ้าวตายตายอยากมีคนตาย
ชายก็บอกว่าแถวมึง
ไอ้เหี้ยคือเหมือนมึงเลยไม่ได้มึงอีดัด
เรียบร้อย ไปพี่โต๊ะกูตามไปแล้ว
โอ้โหติดตัวกู
อย่ามาหากู
โอ๊ย
มันโดนมันโดนมันโดนเออ
อีบัตรเท้าแม่งเสื้อม่วงเลยสัตว์มึงไม่ตัวไม่อ่อนแล้วเหรอ พี่ดูระวังระวัง
โอ้ย
รุนแรงรุนแรงเออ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 สวยสวยพี่โตระวังมีคนข้างใน ชายสู้สู้
ก่อแตกเหมือนกันแต่ไม่มีกระสุน
ไว้
มาข้างหน้า
โดน
ข้างหน้า
เออไอ้สัตว์ ใช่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 
ก่อแตก เอาจากมึงนี่แหละ
เพื่อนมันอ่ะ
นี่ไงอยู่ข้างหลัง โอ้กระสุนกูหมด
เป็นนี่เลยเหรอ
พอกระสุน
อ๋อ ไม่นะ ไม่รอดแล้วพี่โต๊ด
บีม
หินหินหลังหินหลังหิน
โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ยคนเยอะ ออกจากวงก่อน นี่ ชุบจากหน้าเลยเนี่ยมาโทษมาโทษ
โอ้ยใครยิงมาอีกอะ
โอ้ยนี่แม่ ชุบอีกแล้ว
มันอยู่นอกวงเหรอวะ
วงมาแล้วต้องไปแล้วเพื่อน
โอ้ยเฮียมันตายวง
เฮ้ยเอ้า
โอ้ย โอ้ย เอ้ยมึงวางคิวหน่อยดิ
ชิบหายละ ทันแล้ววะ
มึงวางคิวหน่อยแถวๆเนี้ยได้
กูไม่มีโอ้ยเอาได้
โอ้โห
แม่เย็ด
กูไม่ชิวอยู่กูไม่ชิวอยู่
เอาเร็วๆเปิดเร็วๆกูจะ
มันไปนู่นแล้วไป
เข้าวงนะ
โอ
ไอ้ชายทัน้แล้ววะ
ยเหี้ย
เออสวย
<laughs> กูจะชุบไปอย่างงี้
นู่นแล้ว
กูจะไปอย่างงี้ตลอดทางอ่ะมึงวิ่งไป
เหี้ย
เฮ้ยเมื่อกี้มึงเติม
ใช่ได้ปะเนี่ย
med kit ไม่เสร็จเหรอ
ชายวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย เติมกันเติมมี
ไกลมากอ่ะ
med kit ป่ะมี med kit ป่ะ มีป่ะมี
มี
ไม่มีว่ะ
เออไม่ชายอ่ะ
กูไม่มี
เดี๋ยวกูเปิดยาให้อันนี้กูเปิดยาให้
พี่จะชุบไปตลอดทางใช่ไหม
ไอ้พอพี่
ใช่เดี๋ยวพี่ อยู่กับชายไม่ต้องห่วง
เอออยู่ไปอยู่ไป
วงอย่างแรง เชี่ยวงแรงวงอย่างไกล
เอาปะเอาปะ
เราไปแอบแซบเราไปแอบแซบ
เอาปะเอาปะเอาปะเอา
เอาป่ะป่ะป่ะหนึ่งสองสามต่อย
หนึ่งสองสาม
ไอ้เหี้ยกูเข้าไม่ได้
ไหวเปล่าไม่ไหวลงมา
โอ้ยกูเหยียบจำกูเหยียบจำ
ลงมาแล้วลงมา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 
<laughs> เอีย กูเหยียบจำไปบิ่มกูโดดขึ้นไปใหม่ ลงมาก่อน ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ข้างบนมาข้างบนมาละหลังเข้าละ โอ้โหสองนัดเท่านั้น
ช่วยเพื่อนกูจะไปช่วยเพื่อน
เดี๋ยว ไอ้นี่ ไม่มีคนใหม่มา โอ้โห มันซิ่งกันตอนไหนวะ
เฮ้ยมันเจออีกที่นึง
ตีกัน ใส่กูหน่อย คนละตีกัน
หนีไปเติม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 ไอ้ชิง ข้างหลัง
หนี เติมไหน นะแป๊บนึงนะไอ้เหี้ยเสื้อสีฟ้าไปไหนแล้วไม่รู้ ใส่เสื้อขาวไปเลย
ช่วยกูด้วย
เฮ้ยเรามาหากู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 
ชิง
สามนัดเท่านั้นแหละ
แป๊บนึงนะ
แต่มันออกเลยว่ะ <laughs> กลางอากาศเลย สุดยอดเฮ้ยคนมา
มีคนมาชิง
เต็มก่อนเต็มก่อนไหม
โอเคลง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 
รถมานี่เอามานี่ ไปแล้ว ตรงนี้มี jump pad โดดลงแล้ว jump pad ต่อ ไอ้เหี้ยติด คอยดิคอย เฮ้ยเหี้ยไม่ใช่ decoy
ข้างหน้า
ที่นึกว่า decoy สัตว์
มันก็เรามันก็นั่งนิ่งๆอยู่
มันรุดขอบมึงเว้ย
ข้างบนข้างบนข้างบน
เออเอามา โอ๊ยระวัง
ไอ้ชิงเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว โทษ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 มานี่แล้ว นี่อยู่ตรงกูอยู่ตรงกูอยู่ตรงกู ชิงชิงมานี่มา มานี่มามานี่มา เออมาชุบเพื่อนชุบกูก็ได้
ก็ชุบว่ะ แอร์กัน เติมเลยเติมเลยเอาไม่ได้ เติมยาเลยเติมยาเลย <laughs> เจ็บใจเจ็บใจต้นมานี่มาตังมา
แป๊บนึงกูเติมยาก่อนมึงอย่าเพิ่งออกไปที่
เติมเลยเติมเลยดูอยู่ดูอยู่
มาชุบเพื่อนอยู่
มันชุบอีกแล้ว เจ็บมาก สวย แตก เฮ้ยเคลมว่ะ
กูต้องเลี้ยวขนาดนี้เลย ไม่โดนวะไอ้เหี้ยหงุดหงิดวะ
ยิงใครอยู่เนี่ย
มิลาดด้านนี้
มันยิงฝั่งไหนเนี่ยฝั่งไหนเนี่ย ข้างในหรือข้างบน
โอเค
สวยงามว่ะ แตกหนึ่ง
สวยชิงทิ้งจากข้างล่างอ่ะชิง
ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง หลังใหญ่เลย สวยโดน มันดักหน้าประตูแล้ว
เหมือนวิ่งไปข้างหลังเรานี่แหละ
ใช่ว่ะมันออกหลังว่ะ มันเฝ้าหลังว่ะ นี่แน่มึงนี่แน่มึงไอ้สัสนี่แน่มึง
นี่นะมึงไอ้ควายตายห่าไปเลย
ห้าวเหรอมึงอะห้าวเหรอมึงอะ ห้าวเหรอมึงอะ <laughs> สัตว์กูก็มีปืนนะไอ้เหี้ย โอ๊ยไอ้เหี้ยเอ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยไอ้ชิง
อะไรมันบังดันไอ้โต๊ะมึงไอ้โต๊ะมึงดิไอ้เหี้ยเอ้ยตักเหลี่ยมหนึ่งเนี่ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
<laughs>
ใครมาอีกเนี่ย
โอ้ยไอ้เหี้ยขมังไหนน่ะ
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ยตัวแม่งเกยกันเว้ยแล้วแม่งดันกันออกไอ้เหี้ย
บอลช่วยกูด้วย บอล <laughs> แล้วมาไงอ่ะไอ้ตีนี้มาไงอ่ะครับ
มันสลิงขึ้นมา
เอ้ย
มันโอบมันยิงสลิงขึ้นมา
ข้างบนก็มี
ดูเหลี่ยมนี้ดูเหลี่ยมนี้ดิ ข้างบนมีนะ
เฮ้ยหลัง
เฮ้ยหลัง เจ็บเจ็บ ตามละ
ขึ้นบนขึ้นบน
ไปแล้วกูไปแล้ว แตกไปเนาะ รอ เจอกดขี่ข่มเหงไปหนึ่งที ฟินิชเร็วอยู่นะไอ้สัส รอได้รอได้
อุ้ย
รอได้เลยมาดิมาดิ ล็อกปืนรอต้องมาช่วยยิงหน่อยลูก ยิงเกอร์เลยกูว่าแม่งวิ่งขึ้นมา มันอ้อมมันอ้อมมันอ้อมข้าง แตก
กูเนี่ยแตก
โอ้โหแม่งสไลด์หลบ ไหวต้น ไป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 ดูไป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 ดูตามหมอไปตามหมอไปต้น หมด มึง finish หมดเลยเนี่ย
<laughs>
มึง finish ทุกตัวเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
เก็บน้องเก็บน้อง
เหี้ยมาก เหี้ยปืนแม่งโอ้โหปืนมันระยะกลางหมดเลยอะ ไอ้เหี้ย G7 โคตรเยอะ เออเออจุกว่ะ เออจุกว่ะ เออจุกว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยจุก
ทิ้งตื่นขึ้นมาเร็ว
เออ
เฮีย
ไอ้เหี้ยมันปืนกลางหมดเลยเราไม่เล่นปืนกลางไอ้เหี้ย